เปิดคฤหาสน์สปป.ลาว ธันวาสุริยจักรน้อยคนรู้แท้จริงเป็นเศรษฐีค่ะ เป็นเพลงที่กำลังมาแรงมากๆกันเลยทีเดียวสำหรับธันวาสุริยจักร วันนี้ทางทีมงานจะพาแฟนๆไปเยี่ยมบ้านที่ปากเซสปป.ลาว และยังมีคนมาสอนภาษาลาว คำพูดติดปากของคนลาวคือคำว่าโดย โดยแปลว่านอบน้อม และคำพูดน่ารักดี พระเอกพาไปชมบ้านหลังใหญ่ในพื้นที่กว้างขวาง พร้อมพาไปเจอพ่อแม่และน้องสาวสองคน ที่หนุ่มธันวาออกตัวว่าครอบครัวนี้ขี้อาย พูดน้อยมากค่ะ โดยคุณแม่นั้นทำอาหารพื้นเมืองที่ลาวเลี้ยงทีมงานที่ไปด้วย และยังพาไปบ้านญาติที่ปากเซ เป็นร้านบะหมี่ขายมานานมากค่ะ ในตอนเด็กๆกลับจากโรงเรียน พระเอกหนุ่มก็มาช่วยตีแป้ง นวดแป้งทำบะหมี่ โดยธันวาเผยว่าเนื่องจากมีพื้นที่ ของพ่อและตัวเองในครอบครัวชอบฟุตบอลมากจึงทำสนามฟุตบอลให้คนเช่า พ่อตั้งลูกทีมเตะบอลกันเป็นประจำก่อนที่ธันวาจะพาไปเจอน้องสาวคือเปิ้ลและเป้าพร้อมทั้งคุณแม่ คุณพ่อเรียกได้ว่าสวยหล่อกันทั้งบ้านค่ะ นอกจากจะดูแลสนามบอลดูแลลูกค้าที่มาร้านอาหาร น้องสาวพระเอกคนดังยังมาส่งภาษาลาว เชิญชวนคนมาเที่ยวปากเซ มาเที่ยวที่ร้านด้วยค่ะ